สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งนา หลังจากน้ำท่วมที่พายุเข้า ข้างหลังนี่ข้าวเหนียวที่ที่ที่เคยพามาเบิ่งงวดก่อนนะครับมาเบิ่งการทำนาของเฮา ข้าวเหนียวกอขอหกครับเฮ็ดไว้สี่ไร่ ตรงนี้ข้าวเจ้า ข้างหลัง นี่แหละครับ เขาเขาบ่ได้ใส่บ่ได้บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ได้ฉีดยาหยังเลยครับ กำลังมายังแต่ว่ายังยังยังบ่สอดดอกคือภาษาบ้านเฮาว่าท่านน่ะถอกอะครับเขา กับ ผลลัพธ์ประมาณสิ้นเดือนก็ก็สอดเบิดแล้วครับเขา นี่แหละครับวิถีชาวนา เฮ็ดถามว่าคุ้มมันก็บ่ได้คุ้มหรอกครับแต่ว่า ตันน้ำไว้ นี่ครับผมพาไปเบิ่งเนี่ยเนี่ยเขามันม่านนี่เห็นไหมครับ กำลังกลม มันอยู่โฮมมันอยากล่มเขามันอยากงามเลยครับ ต้นทม ปลูกไว้ บ่ได้ปลูกครับมันเกิดเอง ก็เลยเสียดาย อยากให้มีต้นไม้ถามมันกินแต่ว่าก็กินบ่ได้หรอกครับแต่ว่ามันก็มีประโยชน์เนาะต้นไม้เนาะได้ห่มได้เงามัน แต่ว่าปุ๋ย ปุ๋ยเคมีน่ะยังยังยังได้ใส่อยู่นะครับเด้อเพราะว่าผมผมยังบ่ได้เฮ็ดเป็นเป็นปลอดสารแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบอินทรีย์หนึ่งเรื่องการหาปุ๋ยการหมักปุ๋ยมันก็บ่ค่อยมีเวลาแต่ว่าผู้ใดเฮ็ดได้มันก็ดีนะครับ ก็ใส่ก็บ่ได้ใส่หลายหรอกครับ ก็ฉีดพวกน้ำหมักเนี่ยก็เดี๋ยว รอบหน้าไปแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาเฮ็ดให้เบิ่ง วันนี้ก็ทั้งเฮ็ดงานกับเวลาเนาะคนต้นทุนหน่อย งามบ่ครับข้าวเหนียว ข้าวเจ้าปีนี้ก็ที่ที่เคยเว้าให้ฟังมันมันก็บ่ค่อยงามเลยหรอกครับ เพราะว่า มันบ่ได้ดำเอามันเป็นข้าวหว่านเฮาบ่มีเวลาก็เลยต้องหว่านหว่านก็จ้างเขาไถนั่นแหละก็หว่านเองนะครับ แต่มีหน้าที่แค่มาเบิ่งน้ำเบิ่งปุ๋ยถอนหญ้า ก็เอาได้ซะมันเอาแล้วครับมันสี่ไร่ข้างนี่สี่ไร่มันแปดไร่ แต่ว่า ก็คือว่าแหละครับเห็นหน้า มันก็บ่ค่อยได้เนาะ ถามว่าเฮาเฮ็ดกินน่ะมันได้ครับ แต่ว่าคันสิเฮ็ดขายน่ะมันบ่มีกำไร นี่แหละเหตุผลเป็นหยัง ผมก็เลยมา มาขุด เฮ็ดเป็นคือโคกหนองนามันก็บ่มันก็บ่เชื่องนะครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก็ไว้เลี้ยงปลา นี่นะครับ ผมก็เฮ็ดไว้ไร่หนึงเฮ็ดบ่ได้บ่ได้หลายหรอกครับมีมีสระน้อยสองหน่วยนี่ครับ สองหน่วย เดี๋ยวมือไม้ คลิปหลังผมจะพามาชมว่า ว่าว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมันเป็นจังได แต่ว่าก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปนะครับหนึ่งน่ะทุนบ่หลาย สองถ้าผู้ใด มีที่ก็ค่อยเฮ็ดไปก็ได้ บ่จำเป็นว่าต้องคือเฮาเบิ่งต้องไปพร้อมเขาเห็นเขาเฮ็ดดีโอ้ ลองเฮ็ดแท้ๆนะมันบ่ได้คิดมันบ่ได้แม่นคือความเฮาคิดเด้อครับ นี่ครับเขา กำลังงามนะครับช่วงมันปุ๋ยผมใส่มันพอดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาเลาะเบิ่งสวนที่ที่เฮ็ดไว้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ